สวัสดีค่ะ มีข้อมูลสาระดีๆมานำเสนอ เตือนสองโรคฮิตในผู้สูงอายุใกล้ตัวกว่าที่คิดนะคนวัย สี่สิบ บวก รีบป้องกันแต่เนิ่นๆก่อนติดเตียง นายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์ รองผู้อำนวยการกิจการด้านปฐมภูมิโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา โพสต์ เฟซบุ๊ก หมอเจต เกี่ยวกับโรคยอดฮิตของผู้สูงอายุระบุข้อความว่าสองโรคฮิตในวัยสูงอายุ วัย สี่สิบ บวกรีบป้องกันก่อนติดเตียง ถ้าให้พูดถึงวัยสวะสิ่งที่ทุกคนกลัวและเป็นห่วงก็คงไม่พ้นการล้ม ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่นะไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยบางคนหกล้มส่งผลให้กระดูกสะโพกหักอาจทำให้เกิดการพิการหรือป่วยติดเตียงร้ายแรงสุดคืออาจจะเสียชีวิตได้ แล้วการล้มเกิดจากอะไรป้องกันยังไงต้องเริ่มจากสาเหตุก่อนสองสาเหตุหลักที่ทำให้คนสูงอายุล้มคือ การที่มีมวลกล้ามเนื้อลดลงและกระดูกไม่แข็งแรง เมื่อคนเราอายุ สี่สิบ ปีมวลกล้ามเนื้อเราจะลดลงเรื่อยๆเมื่อเราอายุ เจ็ดสิบ ปี มวลกล้ามเนื้อในร่างกายจะเหลือเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดของร่างกาย ถ้าเห็นคนสูงอายุที่หนังติดกระดูกน่าจะนึกออกเราจะเรียกว่ามวลภาวะกล้ามเนื้อน้อย สังเกตได้จากการที่ลุกนั่งลำบากการทรงตัวไม่ดีหกล้มง่ายและเหนื่อยง่ายวิธีป้องกันคือการเพิ่มกล้ามไว้ตั้งแต่เนิ่นๆครับ ออกกำลังกายเน้นเป็นการออกกำลังกายแบบแรงต้านเช่น การลุกนั่งวิดพื้นอากาศวิธีออกกำลังกายที่ง่ายสุดในการเพิ่มกล้ามเนื้อขาและหัวไหล่ใช้ได้ในคนสูงอายุและคนอ้วนช่วงเริ่มต้น ทำให้ได้มากที่สุดไม่กำหนดว่าวันละเท่าไหร่ครับ กินโปรตีนอันนี้สิ่งสำคัญมากห้ามขาดควรกินในปริมาณที่เหมาะสม กรดที่สำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อจะชื่อว่าลิวซีนคือตัวที่ผมอยากให้ทุกคนเน้นสามารถพบได้ในถั่วเหลืองไข่เนื้อวัวเป็นต้น ในคนสูงอายุอาจจะมีปัญหาเรื่องการกินโปรตีนในปริมาณมากไม่ไหวทำให้โปรตีนไม่ถึงก็แนะนำเป็นโปรตีนเชคหรืออาหารเสริมก็ได้นะ ปัญหาต่อมาคือกระดูกพรุน เพราะเมื่อเราเข้าวัยทองหรือหมดประจำเดือนมวลกระดูกก็จะลดลงเรื่อยๆเพราะขาดเอสโตรเจนและอีกปัจจัยอื่นๆมากมาย สามารถป้องกันได้โดย เลี่ยงปัจจัยเสี่ยงเช่นสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์ดื่มน้ำอัดลมหรือการทานยาสเตียรอยด์ รวมไปถึงยาลูกกลอน เสริมความแข็งแรงของกระดูกด้วยแคลเซียมนอกจากต้องเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของแคลเซียมด้วยวิตามินดีซึ่งได้จากทางแสงแดดรวมไปถึงอาหารด้วย อีกตัวที่ขาดไม่ได้คือแมกนีเซียมจะคอยช่วยควบคุมสมดุลแคลเซียมในกระดูกและในเลือดและป้องกันไม่ให้แคลเซียมเกาะตามหลอดเลือด และสุดท้ายคือ เค สอง ตัวนี้ช่วยกระตุ้นการสร้างกระดูกและช่วยป้องกันไม่ให้แคลเซียมเกาะตามหลอดเลือดอีกด้วย ทั้งนี้เสริมจากอาหารจากธรรมชาติก่อนถ้าไม่ได้ปริมาณตามที่ควรได้รับจะเพิ่มด้วยอาหารเสริมก็ไม่ว่ากัน สิ่งที่อยากจะบอกคือ ทุกคนมักจะคิดว่าทั้งสองโรคที่ผมพูดมามันไกลตัว แต่จริงๆแล้วใกล้ตัวมากๆเราเองนี่แหละ ที่จะทำให้เราเข้าวัยสูงวัยได้อย่างสบายใจผมจะชอบเปรียบเทียบกับการออมเงินครับถ้าเริ่มออมวันนี้ในอนาคตก็จะมีใช้ ตอนนี้สังคมเราก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเชื่อว่าทุกบ้านมีรุ่นใหญ่ที่บ้านเราคงไม่อยากเห็นคนที่รักล้มลงยังไงก็ต้องบำรุงดูแลกันไป และวันหลังจะมาพูดเรื่องการทรงตัวที่มาจากสมองตาและหูเพิ่มให้ฟังอีกนะฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ